สี่ใช่ไหม
คันจมูก
ใบเตยนะคะนี่ค่ะ
ถ่ายตอนทำ
จ้า วางไว้เลยค่ะถ้าไม่ต้องทอนขอบคุณนะคะ
เร็วมาก
เดี๋ยวนะ
เวอร์ชันตัวเล็ก แบบตัวเล็ก
ตัวเล็กมันทอดง่ายอะค่ะ สุกไวด้วย
เศษเหรียญป่ะคะ
สูตรของตัวเองเหรอแป้ง
จ้า ขายมานานแล้วค่ะตรงนี้
หมดกี่โมงอ่ะเยอะขนาดนี้
อ่าสี่โมงนะคะแต่หมดลูกค้าค่ะขายจนหมดลูกค้าส่วนมากก็เสาร์อาทิตย์ก็เก้าโมงกว่า
อ๋อ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
ๆของก็เก็บกันเนาะ ได้ค่ะหยิบไปเลยค่ะหยิบไปเลยขอบคุณมากๆค่ะ ใบเตยอร่อยดีค่ะนมข้นก็อร่อยจ้ะจ้ะขอบคุณค่ะ
ครับเหลืองละ
โหกี่บาทจ้า
ยี่สิบ